หกโมงสี่สิบหกนาทีเรื่องเล่าเช้านี้เราว่ากันต่อครับผู้ชมครับเหตุสะเทือนขวัญจริงๆเมื่อวานนี้กราดยิงกันในต้องเรียกว่าในกรมกอง
ค่ะ
แล้วก็กลางบ้านกลางเมืองจริงๆแปดโมงสี่สิบห้านาที เกิดเหตุการณ์จ่าสิบเอกยงยุทธมังกรกิม เป็นเสมียนวิทยาลัยการทัพบกอายุห้าสิบแปด ใช้ปืนเก้ามม ก่อเหตุยิงเพื่อนร่วมงานในตึกวิทยาลัยการทัพบกกรมยุทธศึกษาทหารบกถนนเทิดดำริอยู่ตรงดุสิต เหตุการณ์นี้มีผู้ชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุหนึ่งราย ถูกยิงที่ศีรษะสองนัดน้องไบรท์
ค่ะ นั่นก็คือ
จ่าสิบเอกนพรัตน์อินทสุนทรนะ
ใช่ค่ะท่าน
เป็นเสมียนวิทยาลัยการทัพบก
ค่ะ
อีกท่านหนึ่งก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะ
จ่าสิบเอกประการสินส่งค่ะ อายุ สี่สิบหก ปี เป็นเสมียนของวิทยาลัยกองทัพบกเช่นเดียวกัน
อืม
ถูกยิงที่ศีรษะนะคะ ทีแรกยังไม่เสียชีวิตนำส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
และอีกท่านหนึ่งเนี่ยบาดเจ็บจ่าสิบเอกยงยุทธปัญญานุวัฒน์ตำแหน่งเป็นเสมียนวิทยาลัยการทัพบกถูกยิงที่แขนซ้าย
ถูกนำส่งโรงพยาบาลวชิระนะคะ
ประเด็นที่น่าสนใจก็คือนี่โหดเหี้ยมจริงๆและหลังจากเกิดเหตุ คนที่อยู่ในอาคารเนี่ยต้องหลบซ่อนตัวนะน้องไบรท์
ใช่ผู้
เพราะมันมีเสียงปืนแล้วก็เป็นการก่อเหตุในกรมกองแบบนี้
ค่ะขณะที่
จ่าสิบเอกยงยุทธเนี่ยยังหลบหนีออกไปจากหน่วยทหารใช่ไหม
ผู้ก่อ แล้วก็ถือปืนอยู่ในมือค่ะคือพอยิงในอาคารเสร็จใช่ไหมคะเดินออกมาแล้วมันมีรายงานออกมาในช่วงนั้นว่าผู้ก่อเหตุคือจ่าสิบเอกยงยุทธเนี่ยประกาศว่าจะยิงให้ครบสิบคน
ประกาศว่าจะยิงให้ครบสิบคน
คือพอก่อเหตุยิงเพื่อนทหารเสร็จแล้วเนี่ยเดินออกจากพื้นที่ทหารแล้วไปยืนอยู่ข้างกำแพงค่ะ
อืม
ตำรวจก็ต้องเข้าไปเจรจาในช่วงนี้นะคะ
อืม
นั่งไงปืนอยู่นะ ปืนอยู่ข้างๆอ่ะ
นี่ฮะเป็นภาพตอนที่เดินออกมา
เนี่ยเหรอ
ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ในมือที่ล้วงอยู่คงจะรู้ใช่ไหมว่ามันน่าจะเป็นปืน
คนนี้เหรอ นี่ไงกระเป๋านี่ไง นั่งไงปืนอยู่นะ ปืนอยู่ข้างๆอ่ะ
นั่นแหละฮะ ตำรวจป้องกันและปราบปรามสน.ดุสิตและสายตรวจปฏิบัติการพิเศษรวมถึงสหและนด่านรัฐธรรมนูญ
ถึงถึงถ่ายอยู่มันถือปืนอยู่
วางกำลังปิดล้อมหน้ากรมยุทธศึกษาทหารบก
ถือปืนปืน เนี่ยเนี่ยถือปืนเนี่ยเนี่ยปืนเนี่ยปืนเนี่ยปืนชี้มันอยู่เนี่ย
ผู้ก่อเหตุถือปืนออกมาอยู่ใต้ต้นไม้แบบนี้ หน้ากรมเลย ในมือถือปืนพกสั้นหนึ่งกระบอก
ได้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 พี่เดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปเดี๋ยวทยอยส่งไป
หลังจากไปยิงมาแล้วสามนาย แล้วออกมาด้านนอก ปิดล้อมกว่าครึ่งชั่วโมง พยายามใจท้โทรสอบโทรโข่งเนี่ยเกลี้ยกล่อม เกลี้ยกล่อม ขอให้วางปืนและมอบตัว กระทั่งสิบโมงถึงจับกุมได้ด้านหน้าหน่วยหลังจากคนร้ายตัดสินใจวางปืนแล้วถอดเสื้อคลุม ออก เอามาพันปืนพกสั้นไว้แล้วส่งมอบตำรวจที่เข้าไปเจรจายอมมอบตัว เราไปดูบรรยากาศในช่วงเกลี้ยกล่อมนี้
เฮ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว วางละ เอาละชักปืนปุ๊บในรังเพลิงออกมาลูกหนึ่งละ เอาเช็คไล่ เอาเข้าไปแล้วพี่ตำรวจตำรวจเข้าไปแล้วเจรจาเข้าไปแล้ว เจรจาเข้าไปแล้ว กำลังจะมอบตัวมอบตัวแล้วพี่มือไม่มีปืนแล้ว มอบตัวแล้ว
อ๋อถอดเสื้อทหารที่ถอดเสื้อเมื่อกี้คือถอดเสื้อทหารแล้วให้จับใส่เสื้อแจ็คเก็ตใช่ป่ะ
อ่า ใช่ใช่เมื่อกี้ใส่เสื้อแจ็คเก็ต แล้วใส่เสื้อทหารให้จับ
ไม่ไม่ไม่ ถอดเสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็ ไม่ถอดเสื้อทำไมอ่ะ
เข้าแล้วพี่เข้าแล้วพี่เข้าแล้วจับแล้วจับแล้ว จับแล้วจับแล้วกูแล้วกูแล้ว เอาไม่ต้องไม่ต้องเข้ามาอะไรไม่รู้
เจอมาแล้ว
ท่านผู้ชมครับ ขณะเกิดเหตุเนี่ย ยังเป็นช่วงเช้ารายงานระบุว่าเจ้าหน้าที่อยู่ไม่เยอะ ผู้บังคับบัญชาอาจารย์ประจำรวมถึงเจ้าหน้าที่ไปอบรมที่เพชรบุรี เพื่อจะเตรียมแผนของนักเรียนในปีถัดไป นั่นก็ทำให้คนอยู่ไม่เยอะเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ขณะที่จุดสำคัญอยู่ข้อหนึ่ง เราต้องไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น พลตรีบุรินทร์ทองประไพ ผู้อำนวยการสำนักงานพระธรรมนูญทหารบกเมื่อวานนี้หลังจากไปที่โรงพักดุสิต บอกเหตุการณ์ตรงนี้ก่อน พลตรีบุรินทร์ทองประไพ บอกนะครับว่าหลังจากเข้าสอบปากคำผู้ก่อเหตุเพิ่งเข้ามาทำงานในที่ทำงานคือเดินเข้ามา แต่ผู้เสียชีวิตกับผู้บาดเจ็บสามคนกำลังนั่งทำงานอยู่ จู่ๆพลตรีบุรินทร์เนี่ยบอกว่าจู่ๆผู้ก่อเหตุก็หยิบปืนจากกระเป๋าที่รอบๆเอาเข้าไปขึ้นมายิงทันที ทั้งที่ไม่มีการพูดคุยหรือมีปากเสียง สาเหตุ เบื้องต้น พลตรีบุรินทร์บอกอาจจะอาจจะมาจากอาการป่วยทางสมอง
คือผู้ก่อเหตุเนี่ยเคยผ่าตัดนะคะ ประสบอุบัติเหตุบนถนนตอนปี ห้าเก้า แล้วผ่าตัดสมอง
อืม
ฐานะทางบ้านเขาปกติดีไม่มีหนี้สิน ดังนั้นมันน่าจะเกิดจากสภาพของสมองที่ไม่ปกติหรือเปล่า
อืม
รวมไปถึงความน้อยใจ เนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเคยร้องขออุปกรณ์สำนักงาน อย่างเช่นข้อกั้นแผงกั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ผู้บังคับบัญชามองว่ามันเกินความจำเป็น
อืม
อาจจะสะสมนานเข้าแล้วก็คิดมากประกอบกับเป็นคนที่เหมือนกับมีความคิดรุนแรงอยู่แล้ว เป็นคนอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวง่าย
อืม
ที่ผ่านมาก็คือมีประวัติเคยทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวนะคะ
อืมอืม นั่นแหละฮะขณะเดียวกัน มีปัญหากับเพื่อนบ้าน หลังเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยการสอบปากคำ ท่านพลตรีบุรินทร์บอกว่ามันเป็นไปด้วยความยากลำบากใช่ไหมน้องไบร์ทเพราะอารมณ์ค่อนข้างไม่ปกติ
ค่ะ คือถ้าคุยเนี่ยต้องคุยผ่านลูกค่ะ
อืม
เหมือนกับมีปัญหาทางสมองกับสภาพจิตใจนะคะ
ขณะที่ก็ยืนยันนะครับว่าในที่ทำงานไม่ได้มีปัญหา
ผู้บังคับบัญชาดูแลอย่างดีค่ะ
นี่
แรงจูงใจในการก่อเหตุก็อย่างที่บอกก็เลยคาดว่าคิดไปเองแล้วก็น้อยใจรวมถึง
เหมือนผู้บังคับบัญชาไม่ค่อยให้งานทำเหรอ
อ่าแบบเหมือนกับ
ร้องขออะไรก็ไม่ได้
ค่ะก็เลยคิดมากว่าตัวเองอ่ะไม่มีคุณค่าในที่ทำงาน ประกอบกับปกติเป็นคนอารมณ์รุนแรงอยู่แล้วในครอบครัวเนี่ยเขายืนยัน
อืม
เนื่องจากเหมือนกับเคยผ่าตัดสมองหลังประสบอุบัติเหตุอะค่ะ
ส่วนที่มีประเด็นว่าเขาประกาศว่าจะยิงให้ได้สิบคน ก็เหมือนกับว่าคิดและมโนภาพไปเอง
ค่ะ
หมายถึงตัวเขาใช่ไหม
ค่ะ
อืม
แล้วยืนยันด้วยว่าตัวคนก่อเหตุคือจ่าสิบยงยุทธไม่ได้เคยมีปัญหาส่วนตัวกับคนที่เขายิงทั้งสามคนนะคะ
แล้วปืนเนี่ยเข้ามายังไง
ปืนเนี่ยคือจริงๆแล้วหน่วยงานต้นสังกัดไม่อนุญาตให้พกปืนเพราะว่าหน่วยนี้เป็นหน่วยงานด้านการศึกษา
อืม
แต่พอจ่าสิบเอกยงยุทธมาถึงเนี่ยขึ้นไปที่ชั้นสามแล้วก็แอบพกปืนเข้ามาแล้วก็ยิงเลยค่ะ
อืม อืมนี่ฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้น การยิงขึ้นมาที่ว่านี้เนี่ยนะฮะหลังจากยิงปุ๊บแล้วยังไงต่อ เดินขึ้นไปชั้นสามใช้ปืนยิงคนเสียชีวิต ขณะกำลังทำงานในห้องจากนั้นลงมาที่ชั้นหนึ่งยิงผู้บาดเจ็บมันมีสองจุดนะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมลองฟังเสียงดูฮะ
เขา ป่วย ป่วย
ครับ
ไม่ไม่ไม่มีหนี้สินไม่ไม่ไม่มีอะไรเหมือนเหมือนเหมือน
มีปัญหาเรื่องอะไรกับที่ทำงานไหมครับ
เออเขาคิดไปเองมากกว่า
คิด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีเพราะว่าผู้บัญชาดูแลอย่างดีครับ
ยังไงครับท่าน
ที่ที่บอกว่าคิดคือคิดเรื่องอะไรครับผมว่าคิดไปเองเนี่ย
น้อยใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
คือทำงานแล้วก็ ผู้บังคับบัญชาให้งานไม่ได้ให้งานอะไรแต่แบบร้องขอบางส่วนเช่นข้อกั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มันไม่จำเป็นกับหน้าที่ไงฮะเขาไม่ได้พอไม่ได้ก็คิดมากอะไรสะสม
ครับ
แต่ปกติเขาเป็นคนที่รุนแรงอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว
ฮะ
หลังจากผ่าตัดมา
เห็นว่ามาทำงานบ้างไม่มาทำงานบ้าง
ใช่ครับเขาป่วย ผู้บัญชาดูแลอย่างดีอยู่แล้วครับ
แล้วที่เขาขู่ว่าเขาจะทำร้ายถึงสิบคนอันนี้แหละครับ
ครับ จริงไหมครับ
มีมีข้อเท็จจริงยังไง
ก็มีส่วน
แปลว่าทั้งสิบคนนี้ก็คือทำให้เขา
ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย
ตั้งยอดไว้ในใจตัวเอง
ไม่เกี่ยวเขาคิดเอง
คิดเอง
คิดมโนภาพเอง
ปัญหาส่วนตัวกับคนตายบ้างไหมครับ
ไม่มีครับเขาผ่าเขาเขาผ่าตัด เขาผ่าตัดสมองเส้นประสาทไม่ทราบว่ามันมีการกระตุ้นจากการ ขาดยาหรืออะไรยังไงทำให้เกิดมีอารมณ์ขึ้นมา แล้วก็พกปืนซึ่งปืนเขาได้มานานมากแล้ว ก็อยู่ๆก็ไปหยิบปืนขึ้นมาแล้วก่อเหตุขึ้นมาที่หน่วยที่หน่วยเขาไม่มีการพกปืนอยู่แล้วครับเพราะเป็นหน่วยศึกษา
ผมย้อนกลับไป หลังจากที่เขายอมมอบตัวแต่โดยดีหลังจากระทึกกันทั้งกรมกองเลยเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
พี่สาวของจ่าสิบเอกนพรัตน์อินทสุนทรมาที่เกิดเหตุด้วยอาการโศกเศร้าเพราะน้องชายเนี่ยเสียชีวิต และยังบอกว่าเมื่อคืนน้องชายยังนอนอยู่ที่บ้านไม่รู้ว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรทำไมน้องต้องมาโดนเหตุการณ์แบบนี้ ฟังเสียงดูฮะ
เคยเห็นเพราะน้องทำงานอยู่ที่นี่แต่ว่าเขาโทรหาน้องสาวน้องสาวโทรไปหาที่บ้านบอกว่าตะกุ้งโดนยิงเสียชีวิตแล้วเมื่อคืนน้องชายยังไปนอนที่บ้านเลยอ่ะ
เขาเคยได้บอกถึงคนก่อเหตุไหมว่ามีพฤติกรรม
ไม่ไม่คือเรายังไม่รู้สาเหตุว่าสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะอะไรแล้วคนทั้งหลายคนอ่ะแล้วทำไมต้องโดนน้องชายเราคนเดียวด้วยอ่ะ
เคยเห็นหน้าคนยิงมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยเพราะเราทำงานคนละที่ค่ายนี้คือเราไม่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 เคยทำงานที่นี่นะแต่เราทำงานที่กรมสรรพาวุธแต่เราก็เกษียณแล้วแต่ว่าณตรงนี้ภายในตรงนี้คือเราไม่รู้ไม่รู้สาเหตุว่าสาเหตุที่เขาพกปืนเข้าไปแล้วเขาเขามีอาการเป็นยังไงแล้วทำไมเขาถึงได้กราดยิงอะไรขนาดนี้อ่ะ แกจะเกษียณที่สองปี แล้วทำไมต้องมาไปไวกว่า
แสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะครับ สิบเอ็ดโมงยี่สิบนาทีหลังจากควบคุมสถานการณ์ได้ช่วงที่ควบคุมสถานการณ์นี้ปิดถนนเลยนะ
ค่ะ
ตำรวจสน.ดุสิตก็ควบคุมตัวจ่าสิบเอกยงยุทธมังกรกิม ออกทางประตูด้านหลังกรมยุทธศึกษาทหารบกเลี่ยงนักข่าวที่มาปักหลักรอนำตัวไปโรงพัก รีบนำตัวขึ้นห้องควบคุมผู้ต้องหาชั้นสองทันที ขณะที่บรรยากาศที่สน.ดุสิต มีทั้งพอถอพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจเขม่าวดินปืนเพื่อเก็บหลักฐาน ตำรวจไม่อนุญาตให้สื่อเข้าไปในบริเวณสน.เลยนะฮะคือกันเด็ดขาดเลย ก็ทำได้แต่อยู่บริเวณริมรั้วด้านหน้าใช่ไหม ริมถนนพระรามห้า ผู้ก่อเหตุเป็นทหาร ขณะเดียวกัน จ่าสิบเอกยงยุทธมีแต่รายงานข่าวว่าอยู่ในภาวะวกวนจับต้นชนปลายไม่ได้ เพียงแต่ให้การว่าก่อเหตุจริง และอย่างที่ท่านพลตรีบุรินทร์บอกก็คือไม่ยอมคุยกับใครเลยนอกจากลูกชาย
ค่ะ
ภรรยายังไม่คุยเลย
ค่ะ
บ่ายโมงครึ่งน้องไบรท์ภรรยากับลูกชายกับลูกสาวของจ่าสิบเอกยงยุทธผู้ก่อเหตุนั่งแท็กซี่มาลงด้านหน้าสน.
ถือแฟ้มเอกสารมาด้วยนะคะ แล้วก็เข้าไปในโรงพัก
และตำรวจก็พาขึ้นไปชั้นสามทันทีเพื่อสอบปากคำ
ตำรวจพาขึ้นไปชั้นสาม
โดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรใช่ไหม
ค่ะ
แต่หลังจากให้ข้อมูลเสร็จสักบ่ายสามโมง
ภรรยากับลูกก็เข้าไปคุยกับจ่าสิบเอกยงยุทธตรงหน้าห้องขังอะค่ะ บางช่วงเนี่ยภรรยากับลูกออกมานั่งเก้าอี้อยู่หน้าห้องขัง สีหน้าก็เครียดนะคะ
อืม
คุยกับตำรวจกับผู้บังคับบัญชาของจ่าสิบเอกยงยุทธ เสร็จแล้วก็เดินลงมาจากโรงพัก
อืม
จากนั้นก็เดินอ้อมไปข้างหลัง
อืม
หลบสื่อขึ้นรถตู้ทหารออกจากสน.ดุสิตไป
ตำรวจยังเชิญพยานที่เกิดเหตุกับเพื่อนร่วมงานที่เดียวกับผู้ก่อเหตุเข้ามาสอบปากคำ เพื่อจะพยายามหาสาเหตุ ก็มีทหารรุ่นน้องทำงานอยู่ด้วยกัน มาให้ปากคำด้วยหมายถึงทำงานอยู่ในวิทยาการ กองทัพบกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่มีใครพูดอะไร ในเวลาต่อมานอกจากประเด็นเรื่องของพลตรีบุรินทร์อ้อ นักข่าวถามเพื่อร่วมงานของผู้เสียชีวิตและผู้ก่อเหตุท่านหนึ่งน้องไว้
บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยคนนี้ทำงานอยู่ที่อีกอาคารหนึ่งนะคะไม่ใช่อาคารที่เกิดเหตุ
อืม
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดก็เลยหาที่ซ่อนตัวอยู่ในตึก
อืม
รอจนกระทั่งเหตุการณ์สงบก็ออกมาจากตึกไม่ได้ไปดูที่เกิดเหตุแต่ที่ผ่านมาเนี่ยในกลุ่มของเพื่อนร่วมงานเนี่ยทราบนะคะว่าจ่าสิบเอกยงยุทธเนี่ยเคยมีปัญหาด้านจิตมีอาการทางประสาท คือไม่เคยไม่ส่วนตัวเนี่ยท่านนี้บอกไม่เคยคุยด้วยแต่รู้ว่าเขามีอาการแบบนี้
ไม่รู้ผมก็แค่ได้ยินแค่เสียงปืนนะครับ
เราอยู่ตรงจุดไหนของห้องนั้นนะครับ
เออไม่ครับผมอยู่อีกตึกหนึ่งครับผมผมไม่ได้ไปดูครับครับผมแอบอยู่ในห้องครับ
เราเลย อ่า
ตอนนั้นที่แอบอยู่เราเห็นเขาเดินอยู่ไหมป้วนเปี้ยนขึ้นมาที่ตึกเราไหม
ก็มีครับมีเขาเหมือนเดินหา
เขาเอาตัวรอดกันยังไงคนในตึก
ผมก็แอบอยู่ในห้องครับล็อกประตูใช่
ตอนนั้นเขาดูคลั่งดูพูดจาไม่รู้เรื่องดูแปลกๆไหมครับ
ผมไม่เจอเขาครับ
ปกติเขาเป็นยังไงบ้างเคยถือปืนถืออะไรมาที่ทำงานบ้างไหม
เออผมแค่รู้ว่าเขามีปัญหาทางสมองครับแบบสติไม่ค่อยดีใช่
อ่าเคยมีหาเรื่องมีปัญหาอะไรกับคนที่ทำงานบ้างไหม
ไม่ไม่ครับไม่
เขาเคยเอาปืนมาขู่ไหมครับ
ไม่ไม่ทราบเลยครับอันนี้ครับ
เคยพูดคุยกับเขาไหมครับ เคยคุยเคยทักอะไรเงี้ยไหม
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
คือเหตุการณ์นี้ตั้งแต่แรกทราบข่าวว่าทหารเข้าไปในกรมกอง แล้วถือปืนเข้าไปยิงแล้วเสียชีวิตสองศพบาดเจ็บอีกคนหนึ่งตอนเวลาที่ลุ้นกัน ติดตามกันด้วยความตระหนกตกใจ คนนึกถึงเหตุการณ์อะไรรู้ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
โคราช
ใช่ใช่
จำได้ใช่ไหม
ค่ะ
เทอร์มินอลใช่ไหม
ค่ะ
เออห้างอะไรอ่ะผมขอไปถ้าเอ่ยผิดนะไม่ต้องเอ่ยดีกว่า คือกลัวไง
ในห้างแห่งหนึ่งอ่ะ
เออ
ค่ะ
แต่นี่ดีนะควบคุมสถานการณ์ได้
ค่ะ
มีความคืบหน้าภรรยาของทหารอีกท่านหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือท่านที่พี่สาวไปยืนร้องไห้อยู่ตรงที่เกิดเหตุนั่นนะคะ
อ้อภรรยา
ภรรยาเนี่ยมาบอกนะคะว่ามันแน่นมันจุกอกอีกสองปีสามีก็จะเกษียณอยู่แล้วนะคะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยสามีไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลยรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ
อืม
ได้แต่เรียกชื่อสามีให้ตื่น ในที่เกิดเหตุเนี่ยเห็นปากกาเห็นแว่นตาของสามีตกอยู่ในกองเลือดคือเขากำลังนั่งทำงานอยู่
ลูกสาวอ่ะ
ลูกสาวกำลังตั้งครรภ์ได้ห้าเดือนนะคะ
อืม
บอกทำงานที่เดียวกันกับคุณแม่ตอนนั้นคุณแม่ก็อยู่ที่ทำงานแม่รู้เรื่องเนี่ยแม่ร้องไห้แล้วอยู่ในอาการโศกเศร้าคือแม่ยังไม่ได้บอกลูกว่าพ่อถูกยิงร้องไห้อย่างเดียวจนกระทั่งเพื่อนแม่เดินมาจับไหล่แล้วบอกให้ทำใจให้ดีๆนะพ่อ
คือเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยก็คือมันไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ
ค่ะ
ว่าทำไมสามีหรือพ่อของเราเนี่ยโดนยิง
อืม
ไม่ได้รู้จัก
ค่ะ
ไม่ได้มีเรื่องอะไรกัน
แล้วเนี่ยลูกสาวบอกเลยว่าถ้าเขาป่วยทางจิตทำไมยังปล่อยให้คนแบบนี้มาทำงานกลายเป็นหนึ่งชีวิตต้องมาตายฟรีครอบครัวหนูกำลังมีความสุขพ่อหนูกำลังจะเกษียณ
อีกสองปี
ค่ะ
ฟังเสียงภรรยากับลูกสาวฮะ
คือมันมันแน่นมันจุกอกคือไม่คิดว่า เหตุการณ์นี้มันจะเกิดแล้วมันเกิดในสถานที่ทำงานใช่ค่ะเป็นคนทำงานเขาทำงานด้านกำลังพลธุระทั้งธุรการทั้งกำลังพลเช้าก็จะไปทำงานเจ็ดโมงสิบห้าเขาก็ไปละสายสุดก็คือเจ็ดโมง เจ็ดโมงยี่สิบ เจ็ดโมงสามสิบประมาณนี้ก็เมื่อคืนนี้ก็จะมาพี่น้องเขาเป็นคนรักพี่น้องมากก็จะมารวมอยู่ที่นี่ มารวมกันกับพี่ๆน้องๆก็รวมกันนะนั่งนั่งกินกัน นั่งคุยกันแล้วแต่นี้เมื่อคืนเขาลุกขึ้นมาเขาบอกอ๋อรู้สึกเพลียๆเดี๋ยวขอนอนนี่ดีกว่าบอกอ่ะนอนนอนนี่ก็ได้ไม่มีนะคะไม่เคยมีแต่เพราะว่าที่ทำงานเขาก็ไปทำงานเขา เออเขาก็จะไม่ค่อยมาเล่าที่ทำนั่นน่ะคือคนทำงานเขาก็ทำงานไปตามหน้าที่ของเขา ไม่น่ามีอะไร ค่ะขอให้เขาดำเนินการในทางที่ถูก ให้ความเป็นธรรม ให้ความเป็นธรรมในทางที่ถูกมันเป็นภาพที่แบบ เรา พูดจริงๆรับไม่ได้นะทีแรกพี่รับไม่ได้จริงๆแต่ว่าเรา กำลังใจเราจากลูกลูกสาวเขาก็ท้องอยู่
เพื่อนแม่อีกคนนึงอะค่ะเขาก็เดินมาจับไหล่แล้วก็บอกว่า ทำใจดีๆนะอะไรเงี้ยบอกว่าทำใจดีๆไว้ก่อน เพราะว่าตอนนี้คุณพ่อเสียแล้วแต่แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ถามอะไรพอรู้ก็ ก็สุดเหมือนกันค่ะก็ก็ตกใจเพราะว่าตอนเช้าเนี่ย พ่อก็ยังปลุกปลุกให้มาทำงานอยู่พ่อก็ยังเรียกอยู่ว่าเจ็ดโมงแล้วอะไรเงี้ยออกไปทำงานอะไรเงี้ย ใช่ค่ะก็พอมารู้ก็ก็ตกใจ ใช่ ใช่ค่ะก็มันก็มันก็น่าคิดอะค่ะว่า อ่าเขามีอาการทางจิตแต่ทำไมถึงยังแบบปล่อยให้เขาเข้ามาในแบบในที่ที่มันเป็นที่ทำงานได้อะไรเงี้ย คือมันก็พูดยากอะนะคะเพราะว่ามันแค่คำว่ามีปัญหาทางจิตอะเรื่องแค่เนี้ยมัน แล้วขึ้นหนึ่งชีวิตต้องมาตายฟรีอะค่ะพี่ แบบครอบครัวหนูกำลังจะแบบ มีความสุขอะพ่อหนูกำลังจะเกษียณ แล้วหนูต้องมาแบบเสียพ่อไปเพราะแบบ คนที่แบบ ไม่มีสติอย่างเงี้ยคือหนูมองว่ามัน มันชดเชยไม่ได้อะพี่มัน มันชดใช้กันไม่ได้อะค่ะ
ที่ตั้งคำถามก็คือถ้ารู้ว่าป่วยมีอาการทางสมองหรืออาการทางจิตทำไมถึงจะให้มาทำงาน
ค่ะ
และสามารถผ่านอาวุธเข้ามาในสถานที่ตั้งซึ่งไม่ได้มีอนุญาตให้ใช้อาวุธ หรือพกพาอาวุธ ขณะที่ตำรวจเมื่อวานนี้สอบปากคำไปเจ็ดชั่วโมง ขนาดรองผอรองโฆษกตำรวจพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญยังยอมรับนะไว้
ค่ะ
ไม่รู้เรื่อง
พูดจาวกวนพูดจาไม่รู้เรื่องนะคะ
อืม ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าผู้ต้องหามีอาการทางจิตไหม
เดี๋ยวต้องรอการประเมินจากแพทย์ค่ะ
ไทยรัฐเนี่ยรายงานว่าตอนภรรยากับลูกไปที่โรงพักเนี่ยถือแฟ้มเกี่ยวกับการรักษาอาการเจ็บป่วยนะ
ใช่
ตามข่าวว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะเหมือนกับหน้าแฟ้มมันเขียนเกี่ยวกับตารางหมอนัดอะค่ะ
อ่าขณะเดียวกันท่านผู้ชม ประเด็นที่ท่านรองโฆษกตำรวจพลพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญบอก ตอนนี้เนี่ยนะฮะ จะเชิญแพทย์ที่เคยรักษาอาการทางสมองของผู้ต้องหาจากคนนี้มาสอบปากคำเพื่อประกอบการพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหา เนื่องจากเห็นไหมมีการอ้างอิงถึงประวัติการรักษาแต่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีอาการทางจิตจริงหรือไม่ต้องให้แพทย์ประเมิน ส่วนประเด็นเรื่องพกพาอาวุธเข้าไปในที่ทำงาน ทางกองทัพบอกตำแหน่งผู้ก่อเหตุไม่มีเหตุต้องพกพาอาวุธ และอาวุธเป็นของผู้ก่อเหตุที่มีใบอนุญาต
ค่ะ
ประเด็นนี้ก็จะดำเนินคดีข้อหาเหมือนประชาชนทั่วไป
ก็คือพกอาวุธนะคะต้องโดนเหมือนประชาชนคนทั่วไปนะคะ
ขณะที่กระแสข่าวว่าจ่าสิบเอกที่ก่อเหตุ จะยิงเพื่อนร่วมงานหมายถึงประกาศจะยิงให้ครบสิบคน
อันนี้เจ้าตัวยังให้การวกวนค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้งนะคะ ทั้งตั้งใจเรื่องความขัดแย้งในที่ทำงานหรือประวัติการรักษาทางการแพทย์
เช่นเดียวกันกับรองโฆษกบชนในเวลาต่อมาพลตำรวจตรีนิติธรจินตกานนท์ อันนี้รองผู้บัญชาการนครบาล ในนามของนครบาลซึ่งท้องที่เกิดเหตุก็คือดุสิตใช่ไหมน้องไบรท์
ค่ะ
ตอนนี้ สอบสวนทราบแต่ว่ามีประวัติรักษาเกี่ยวกับจิตเวช
แต่เดี๋ยวจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดเพื่อให้คลายข้อสงสัยค่ะ
ขณะเดียวกัน ประเด็นหนึ่งที่ทางบชนต้องรวบรวมข้อมูลก็คือว่า เรื่องปืน
ค่ะ
พกปืนเป็นประจำ
มีข้อมูลอย่างนั้น
อ่าทั้งที่มันไม่จำเป็น
ใช่
นี่
แล้วพกเข้าไปในที่ทำงานซึ่งหน่วยเนี้ยค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องมีปืนพกประจำกายนะคะ
อ่า แล้วคือหนึ่ง อาการทางจิตใช่ไหม ทางพลตำรวจตรีนิติธรท่านบอกว่า เคยรักษา แพทย์พิจารณาแล้วว่าอยู่ในสังคมทำงานปกติได้ก็เลยเชื่อว่าต้องมีแรงจูงใจ แล้วเห็นว่าพกปืนมาทำงานเป็นประจำเมื่อพฤติกรรมชอบเล่นปืน น้องไบรท์
อืม
ขณะเดียวกัน นักข่าวก็ถามถึงกรณีอันนี้ สังคมตั้งข้อสังเกตว่าตอนจับเนี่ย ทำไมถึงไม่ใส่กุญแจมือ
อ่า ทางพลตำรวจตรี
ทางพลตำรวจตรีนิติธรบอกว่ายังไง
ท่านชี้แจงบอกว่าวิธีการเกลี้ยกล่อมหรือเจรจาให้ผู้ก่อเหตุยอมอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดพอเขาวางอาวุธแล้วการจะเข้าไปชาร์จเนี่ยทำเหมือนการจับโจรผู้ร้ายทั่วไป มันอาจจะกระตุ้นให้ผู้ก่อเหตุเปลี่ยนใจค่ะดังนั้นมันขึ้นอยู่กับหน้างานว่าเจ้าหน้าที่เขาเห็นยังไง
อืมท่านผู้ชมฮะ ประเด็นที่น่าคิดกันต่อจากบทเรียนกรณีนี้ก็คือว่าตำแหน่งหน้าที่ไม่ได้แปลว่าตำรวจทุกคนเป็นตำรวจจะพกปืนถ้าไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเป็นต้นว่าฝ่ายธุรการก็ไม่จำเป็นใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ยกเป็นตัวอย่างนะ ทหารก็เช่นเดียวกัน